TAR Sport ภูมิใจนำเสนออสุจิของไซตามะที่หายไปหายไปไหนกันแน่ สัตว์เลี้ยงของไซตามะอีกหนึ่งตัวครับ ที่แฟนคลับหลายๆคนนั้นเฝ้าถามหาเหลือเกิน ตัวละครที่เฝ้าติดตามน้องโปจิแล้วมาพร้อมกับน้องโปจินั่นแหละเป็นสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวของไซตามะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้น้องโปจินั้นเฉิดฉายครับเป็นภัยพิบัติระดับมังกรมาก่อนเหมือนกันกับน้องโปจิเลย เป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยครับถ้าหากเป็นสัตว์เลี้ยงของไซตามะที่ภัยพิบัติระดับมังกร นอกจากอสุจิดำตอนนี้หายไปไหนเดี๋ยวเรามาสืบค้นหาความจริง เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังเป็นเด็ก และก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเรามาหาความจริงกันครับอสุจิของไซตามะสัตว์เลี้ยงภัยพิบัติระดับมังกรยังอยู่ดีหรือเปล่าโจทย์เยอะเหลือเกินนะตัวเนี้ย หลังจากจบภาคศึกมนุษย์ประหลาดแล้วนะครับก็มีตัวละครที่หลงเหลือชีวิตมาหลายตัวเหมือนกันนะในภัยพิบัติระดับมังกรเนี่ยเดี๋ยวในส่วนนั้นนะครับเพื่อนๆก็พิมพ์บอกแล้วกันว่ามีตัวไหนที่หลงเหลือมาบ้างนะส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนนั้นน่าจะชื่นชอบแล้วล่ะในตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็น่าจะเกลียดกันเพราะว่าเป็นฝั่งผู้ร้ายนั่นเองครับแต่ว่าในปัจจุบันก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ไซตามะเอาชีวิตรอดแบบ survivor กับพี่ไซตามะแต่ก็จะหลบซ่อนตัวอยู่หน่อยๆนะครับไม่เหมือนกับน้องโปจิที่มาแสดงตัวเป็นน้องหมาสุดน่ารักของใครหลายๆคนนะนะอีกหนึ่งอย่างครับเจ้าลิงไซตามะเนี่ยเรียกว่าเจ้าลิงอะนะนั่นก็คืออสุจิดำเนี่ยมีโจทย์เก่าค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะโผล่มาให้กับใครหลายๆคนได้เห็นไซตามะเนี่ยอาจจะปกป้องไม่ได้นะครับเพราะว่าโจทย์มันเยอะจริงๆนะไซตามะก็แทบจะไม่ปกป้องสัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยนะครับอสุจิดำก็เลยมีความจำเป็นเวลาที่มีใครมาเยี่ยมไซตามะหรือมีฮีโร่หรือเป็นโจทย์เก่าเนี่ยก็จะหลบซ่อนตัวซะมากกว่าในตอนล่าสุดที่น้องโปจินั้นออกมาได้โชว์เทพโชว์เด่นเนี่ยอสุจิดำก็แน่นอนครับน่าจะอยู่ที่บ้านหรือหลบซ่อนอยู่ที่บ้านหมาของน้องโปจินั่นแหละคงไม่ได้ไปไหนหรอกหรือว่าอาจจะไปที่อื่นนะครับไปหาเพิ่มพลังให้กับตัวเองด้วยการกินโปรตีนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหน่อยนะครับว่าสองสัตว์เลี้ยงของไซตามะนั้นมาอยู่กับไซตามะได้อย่างไรในช่วงเวลาที่จบศึกภาคมนุษย์ประหลาดแล้วครับเมืองมันพังไป <laughs> ไม่ไม่ต้องถามนะว่าพังจากใครนะครับเพราะว่าพังจากการต่อสู้นั่นแหละรวมๆไม่ต้องไปโทษใครเป็นการส่วนตัวนะครับถ้าจะโทษอีกคนหนึ่งฮะไม่ถ้าไม่นับน้องทัตสึมากิก็ไซตามะนี่แหละคนหนึ่งนะที่มีพลังเวอร์วังอลังการงานสร้างจนทำเมืองนี้พังแล้วก็ทำบ้านตัวเองพังหรือเปล่าโดยไม่รู้ตัวอันนี้ก็ไม่ไม่นับแล้วกันเนาะเป็นการต่อสู้แบบรวมๆนะสู้กันเยอะๆมันก็พังกันทั้งหมดนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เมืองพังไอตัวอสุจิดำนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับเพราะว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยมีการแยกตัวออกมาหลายๆล้านตัวแล้วก็ถล่มเมืองเลยนะในตอนนั้นเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยครับสมแล้วที่เป็นภัยพิบัติระดับมังกรหลังจากการต่อสู้อันดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างการต่อสู้กันระหว่างฮีโร่และก็สมาคมมนุษย์ประหลาดนั้นจบไป เมืองแซดมันก็เหลือแค่ซากครับที่ตรงนั้นมันก็เป็นบ้านของพี่ไซตามะด้วยไซตามะก็เออได้ได้เลื่อนขั้นแล้วนะแล้วก็มีบ้านใหม่ที่สมาคมฮีโร่นะครับซึ่งอยู่ในเมือง A ในตอนนั้นด้วยนะตัวของไซตามะได้บ้านใหม่ก็จริงครับแต่ว่าเงินเดือนน่าจะน้อยอยู่ก็เลยไม่อยากเสียเงินหรือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับก็เลยคิดว่ามาที่บ้านของตัวเองหรือบ้านเก่าของตัวเองเนี่ยเพื่อจะมาหาของใช้เดิมๆที่บ้านหลังเก่าเนี่ยถ้าหากมันยังดีอยู่ก็จะเอาไปใช้ใหม่อันนี้อันนี้ไม่ต้องคุยกันก็ได้เนาะในระหว่างที่ไซตามะกำลังหาของเก่านะครับหรือเจอบ้านของตัวเองเนี่ยมันเป็นจังหวะโบบาที่ตัวของอสุจิดำเนี่ยฟื้นขึ้นมาซึ่งในตอนนั้นก็เหลือเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับถ้าหากอสุจิดำตัวนี้ถูกกำจัดไปเนี่ยอสุจิดำก็จะสูญหายไปเลยครับภัยพิบัติระดับมังกรในตำนานนั้นก็จะถูกกำจัดไปทันทีเป็นตัวสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่สถานที่ที่อสุจิดำฟื้นขึ้นมาครับก็เป็นสถานที่ที่ไซตามะกำลังมาหาของเก่าในบ้านตัวเองนั่นแหละก็ได้มาเจอกับไซตามะครับมีบทคำพูดเล็กน้อยนะที่เป็นการยืนยันว่าตัวของอสุจิดำเนี่ยรับรู้ว่าไซตามะแข็งแกร่งที่สุดของฝั่งฮีโร่เพราะว่าตัวของอสุจิดำครับเห็นกับตาว่าไซตามะนั้นต่อยเบ้าหน้าของกาโร่ร่างอ่ะน่าจะเป็นร่างคอสมิกแล้วแหละในตอนนั้นคือฉากจบนั่นแหละครับฉากจบที่ไซตามะต่อยแล้วก็ไปรวมร่างกับไซตามะณปัจจุบันไซตามะในอนาคตมาต่อยกาโร่อ่ะจำได้ไหมถ้าจำได้กดหนึ่งนะครับมันเป็นจังหวะนั้นพอดีครับตัวของอสุจิดำก็รับรู้เลยว่าโอ้โหไอตัวเนี้ยตึงที่สุดของสมาคมฮีโร่แน่และการที่มาเจอตัวตึงอย่างไซตามะครับสิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดนั่นคือหลบหนีไปอยู่ไกลอย่าไปใกล้ไอตัวนี้เด็ดขาดตัวนี้อันตรายสุดๆในช่วงที่ตัวของอสุจิดำกำลังหลบซ่อนตัวอยู่นั้นนะครับตัวของเจนอสเองก็สัมผัสถึงมนุษย์ประหลาดหรือสัมผัสถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้เคียงทีแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าเจนอสเนี่ยสัมผัสถึงอสุจิดำแต่ไม่ใช่ครับเจนอสเนี่ยเข้าไปแล้วก็จับตัวของน้องโปจิเอาไว้ซึ่งเป็นน้องโปจิที่เป็นน้องหมาสุดน่ารักในปัจจุบันนี่แหละครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าน้องโปจิเห็นไซตามะนะเราอย่าลืมนะครับว่าน้องโปจิมีคนที่กลัวมากๆอยู่หนึ่งคนนั่นคือพี่ไซตามะเวลาที่ได้ยินคำว่านั่งหรือเห็นพี่ไซตามะเนี่ยน้องโปจิเนี่ยสงบเสงี่ยมแน่นอนครับเพราะว่าตัวของไซตามะเองเนี่ย เล่นงานน้องหรือสั่งสอนน้องเอาไว้แบบโอ้โหหลาบจำเลยทีเดียวครับเป็นตัวละครเดียวที่ทำให้น้องโปจินั้นได้รับบาดเจ็บจนสลบไปส่วนสำหรับคนอื่นที่โจมตีน้องโปจิเนี่ยน้องโปจิแทบจะคันคันหรือระคายเคืองเท่านั้นนะครับผมกำลังจะบอกว่าพี่ไซตามะนี่หมัดหนักของจริงของแท้เลยนะในจังหวะนั้นเองครับเจนอสก็จับน้องโปจิมาตัวของไซตามะเองก็ว้าวเจ้าหมานี่นะซึ่งในระหว่างที่ตัวของอสุจิดำเห็นโปจิอยู่ต่อหน้าของไซตามะเองครับก็คิดทันทีว่าโอ้โหน่าสงสารน้องโปจิเหลือเกินอุตส่าห์รอดมาได้อุตส่าห์มีชีวิตกลับคืนมาได้เนี่ยดันต้องมาเจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของฝั่งศัตรูของตัวเองหรือฝั่งฮีโร่นั่นเองก็คือพี่ไซตามะนี่แหละอสุจิดำเนี่ยมั่นใจครับว่าเดี๋ยวน้องโปจิก็โดนไซตามะเก็บแน่แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับตัวของพี่ไซตามะดันเข้าใจว่าน้องโปจิไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่เป็นสัตว์ธรรมดาเป็นลูกหมาที่สุดน่ารักนี่แหละส่วนน้องโปจิก็เชื่องเหลือเกินครับเวลาที่อยู่กับไซตามะณตอนนั้นนะอสุจิดำเนี่ยก็เลยเห็นอะไรบางอย่างครับว่าเอ๊ะหรือว่า การหลบซ่อนตัวของเราการที่เราจะมีชีวิตรอดต่อไปเนี่ยเราอยู่กับไอ้ตัวที่อันตรายที่สุดแบบเนี้ยอาจจะทำให้ชีวิตของเรานั้นรอดต่อไปก็ได้มันก็เลยเป็นช่วงเวลาครับที่อสุจิดำตัดสินใจมาอยู่กับพี่ไซตามะแต่อสุจิดำนั้นจะต้อง survivor ในรูปแบบของอย่าให้โจทย์เก่าเจอครับโจทย์แรกที่อสุจิดำอย่าให้เจอเด็ดขาดนั่นคือเจนอสฟังไม่ผิดนะครับเจนอสอสุจิดำจะต้องมาหาไซตามะในช่วงเวลาที่เจนอสไม่อยู่ครับซึ่งความแตกต่างมันจะต่างจากน้องโปจินะครับน้องโปจิเนี่ยก่อนหน้านี้ซึ่งมีโจทย์เก่าเหมือนกันแต่ว่าในตอนนั้นน้องโปจิเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่โตมากๆนะครับถ้าหากโจทย์เก่ามาเจอเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนคุ้นๆเหมือนเคยเจอที่ไหนแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าฉันเคยเจอนะแต่ว่าเข้าใจไหมตอนที่เจอตอนที่น้องอาละวาดในภาคศึกมนุษย์ประหลาดเนี่ยน้องตัวใหญ่มากๆครับแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยน้องดันตัวเล็กๆนิดเดียวน่ารักด้วยโจทย์เก่าก็เลยแบบคลับคล้ายคลับคาว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าหน้าตามันแบบนี้เลยแต่ว่ามันไม่ได้ตัวเล็กแบบเนี้ยอ่ะเพื่อนๆพอเข้าใจใช่ไหมครับแต่ถ้าหากเป็นอสุจิดำเนี่ยโอ้โห หน้าตารูปร่างขนาดเท่าเดิมครับโจทย์เก่ามาเจอพร้อมเผาไหม้อ่ะเอออันนั้นเจนอสคนแรกแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะครับพร้อมที่จะเก็บบัญชีน้องเพราะว่าไอ้ตัวอสุจิดำเป็นตัวหนึ่งเลยครับที่แม่ปากแซบแล้วก็เป็นตัวที่เป็นแนวหน้าในการอาละวาดพวกฮีโร่ระดับคลาส S หรือว่าปั่นป่วนฮีโร่ระดับคลาส S ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับกว่าจะมีคนมากำลาบหรือคนที่หยุดอสุจิดำได้ก็ปาเข้าไปแบบกลางๆตอนแล้วกลางๆภาคศึกแล้วนะครับนั่นก็คือคิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ถ้าหากคิงไม่ได้มาหยุดในตอนนั้น เจนอสและทัตสึมากิก็อาจจะไม่มีวันนี้ คิง คือสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ส่วนถ้าหากมาเจอกับคิงอีกครั้งคิงก็ไม่ได้สนใจหรอกครับคิงก็เฉยๆล่ะคิงก็อาจจะพับปล่อยไปแต่ความเป็นจริงคิงก็ไม่อยากได้ต่อสู้กับใครหรอกนะอสุจิดำก็คงมองคิงอีกครั้งหนึ่งว่าโอ้โหคิงเนี่ยยังมองเขาเป็นพวกอ่ามดปวกเหมือนเดิมสินะก็เลยไม่อยากจะโจมตีก็เลยไม่อยากจะฆ่าเขาในภาคศึกมนุษย์ประหลาดคิงก็ยืนเฉยๆมองหน้าอสุจิดำเหมือนกันนะครับอสุจิดำก็คิดว่าคิงคงมองเขาเป็นแค่มดปวก <laughs> ก็คงมีความคิดแบบนั้นเหมือนเดิมนะส่วนสำหรับโจทย์เก่าของอสุจิดำนะครับกลับมาที่เรื่องของอสุจิดำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโจทย์เก่าของอสุจิดำที่เป็นเหล่าฮีโร่โดยเฉพาะฮีโร่ระดับคลาส S หรือแม้แต่ฮีโร่ระดับคลาส A เนี่ยก็ถือว่ามีเยอะมากๆเลยทีเดียวครับตัวของอสุจิดำจะต้องหลบซ่อนให้ได้ที่หลบซ่อนของอสุจิดำนะครับจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ที่นะแต่ว่าที่ชัดที่สุดก็คือในตัวของน้องโพจิครับอสุจิดำจะหลบอยู่ใน ตัวของน้องโปจิเพราะว่ามีสีดำเหมือนกันนะครับจะหลบอยู่ในขนนั่นแหละบางทีก็เผยตัวออกมานะครับเวลาที่อยู่กับไซตามะหรือคนที่ไม่ใช่โจทย์เก่าของตัวเองนะครับอย่างเช่นพวกเหล่าฮีโร่คลาส เอ ที่เป็นเพื่อนบ้านของไซตามะอันนี้ก็โผล่ออกมาให้เห็นบ้างนะครับถ้าหากไม่อยู่ในตัวของน้องโปจิก็จะอยู่ในบ้านของโปจินะครับซึ่งไม่น่าจะเป็นไซตามะเป็นคนสร้างให้หรอกน่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือเจนอสอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับที่สร้างบ้านหมาให้กับน้องโปจิเนี่ยอสุจิดำก็จะอยู่ยังบ้านหมาของน้องโปจิด้วยนะครับจะอยู่ในนั้นเลยแล้วก็อาศัยกินอาหารหมาที่หลายๆคนเอาอาหารมาให้น้องโปจินั่นแหละก็จะไปแย่งน้องโปจิกินนะครับซึ่งเหล่าฮีโร่ระดับคลาส เอ ที่เป็นเพื่อนบ้านของไซตามะก็จะเห็นไอ้เจ้าลิงตัวนี้น่ะมากินอาหารของน้องโปจิด้วยก็เลี้ยงไปด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะครับว่าทำไมอสุจิดำถึงมาแย่งอาหารของน้องโปจิกินอสุจิดำเนี่ยถ้าหากกินโปรตีนเข้าไปเยอะๆเนี่ยพลังของอสุจิดำก็จะกลับคืนมาครับยิ่งกินเยอะเท่าไหร่พลังของอสุจิดำก็จะเริ่มกลับคืนมาแล้วผมย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าภัยพิบัติที่เคยเป็นภัยพิบัติระดับมังกรแล้วอ่ะโมเลกุลหรือเซลล์ของมันหรือความน่ากลัวของมันเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเข้าใจคำว่าเป็นเหมือนเดิมไหมครับมันมีโอกาสสูงมากยกตัวอย่างเช่นถ้าหากใครเคยอ้วนอันนี้ผมไม่ได้ว่านะหากใครเคยอ้วนครับลดน้ำหนักมาแทบเป็นแทบตายกินกลับคืนไปแป๊บเดียวเนี่ยอ้วนเหมือนเดิมอารมณ์ประมาณนั้นครับเซลล์หรือโมเลกุลของร่างกายเนี่ยมันจดจำไว้แล้วว่าฉันเป็นคนแบบนั้นฉันมีร่างกายแบบนั้นฉันมีความแข็งแกร่งแบบนั้นน่ะเข้าใจตรงกันนะหากไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมพยายามอธิบายให้มันเป็นวิทยาศาสตร์แต่ไอเนี่ยมันก็คือการ์ตูนแก๊กอะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าคนเขียนเนื้อเรื่องเป็นอาจารย์วันนะอาจารย์วันเนี่ยเป็นคนที่เขียนเชื่อมโยงได้เก่งมากๆคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์วันน่าจะมีการเชื่อมโยงเรื่องแบบนี้เข้าไปด้วยกลับมาที่เรื่องของอสุจิดำอีกครั้งหนึ่งครับคนที่เห็นอสุจิดำจริงๆก็มีพี่ไซตามะนะครับแล้วก็มีเหล่าเพื่อนๆของไซตามะถ้าหากมีเจนอสในอนาคตอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเจนอสเคยเห็นไปแล้วแต่ถ้าหากตัวของเจนอสเห็นในจังหวะที่อยู่กับไซตามะเนี่ยเจนอสคงไม่ทำอะไรครับนั่นคือการตัดสินใจของอาจารย์ไซตามะแต่อย่าได้เห็นอยู่เดียวๆนะครับไม่งั้นเนี่ยเจนอสเผาทันทีส่วนถ้าหากเป็นคนอื่นนะครับโดยเฉพาะย้ำอีกรอบว่าเป็นโจทย์เก่าของอสุจิดำเนี่ยอสุจิดำไม่เคยโผล่มาให้เห็นนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าโผล่มาเนี่ยมีตุยแน่นอนครับเพราะว่าทำกับเขาไว้แสบมากๆนะฮะโดยเฉพาะทำไว้กับเจนอสแล้วก็น้องทัตสึมากิแล้วก็อะตอมิคซามูไรใช่ไหมอีกคนหนึ่งที่ทำเอาไว้แสบมากๆเหมือนกันแฟลชประกายแสงเนี่ยตัวของอสุจิร่างอื่นนะฮะซึ่งเป็นร่างของแพลตินัมแล้วเนี่ยก็ทำกับแฟลชประกายแสงไว้แสบเหมือนกัน <laughs> คือโจทย์เยอะจริงๆอ่ะพูดจริงๆเหอะก็อย่าออกมาให้ใครเห็นบ่อยๆแล้วกันเนาะก็หลบซ่อนไปนั่นคือคำตอบที่ทุกคนถามมาเรื่อยๆนะครับถามมาบ่อยๆหลายๆคลิปแล้วล่ะว่าเห็นน้องโปจิแล้วแล้วอสุจิดำไปไหน น้องโพจิเนี่ยก็โผล่มาให้เห็นตามปกตินะครับส่วนอสุจิดำเนี่ยก็จะอาศัยอยู่ไม่กี่ที่นะครับซึ่งเพื่อนๆก็เดากันแล้วกันว่าอสุจิดำน่าจะอยู่ตรงไหนนะไม่ตัวของน้องโปจิก็อยู่ในบ้านของน้องโปจินะครับซึ่งเป็นบ้านหมาหรือไม่ก็อยู่ในบ้านของไซตามะหรือไม่ก็อยู่ที่ใดที่หนึ่งในสมาคมฮีโร่ซึ่งก็น่าจะเป็นไปแทบจะยากลำบากมากๆเลยทีเดียวนะที่ตัวของอสุจิดำจะระหกระเหินเล่ร่อนชิวๆในสมาคมฮีโร่นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่าอสุจิดำอยู่ตรงไหนณปัจจุบันซึ่งก็น่าจะอยู่กับพี่ไซตามะนั่นแหละไม่ได้ไปไหนหรอกครับแล้วก็หวังว่าอสุจิดำจะ survivor เอาชีวิตรอดในสมาคมฮีโร่ต่อไปซึ่งคติของอสุจิดำตอนที่จะมาอยู่กับไซตามะนะครับว่าสถานที่ที่อันตรายที่สุดคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับตัวของไซตามะแข็งแกร่งมากๆและก็เป็นคนที่มีคนแข็งแกร่งรอบล้อมอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้ล่ะอาจจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดส่วนสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ฟังจนจบนะคิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไม่เกี่ยวกับคลิปนี้หรอกแต่พูดเฉยๆนั่นแหละบ๊ายบาย